สวัสดีครับ อันนี้คือ คลิปการสอน หลังจากซื้อเครื่องไป เมื่อ ซื้อไปแล้วเอาไปเสียบเข้าต่อทีวี สิ่งที่ควรทำคือ ไปตั้งค่าอินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อยนะครับ เข้าตัวนี้ เนี่ยอันนี้ผมตั้งค่าไว้อยู่แล้วนะ ผมจะทำอีกทีหนึ่งให้ดู ดูอีกทีนะนี่ กดขวา ถ้าเป็น wireless ก็กดขวา ถ้าเป็นสายแลนก็เลือกตัวบนนะ กดขวาไป ผมใช้เป็น wireless เลือกสแกน แล้วกดขวาไป ขวา อันนี้คือ password ใส่ password กดขวา ขวา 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 ขวาอย่างเดียวครับ เพราะฉะนั้นผมตั้งค่าไว้อยู่แล้ว มันก็เลยขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ test นะ สังเกตแค่2บรรทัดบนพอ ถอยกลับได้เลย ทีวีแต่ละบ้านเครื่องที่ผมเซตมันก็ต่างกัน ดังนั้นให้ดีนะครับ ควร ไป เช็คไอ้นี่ครับ เกี่ยวกับระบบเสียง ซาว กดเข้าไป บางทีมันอาจจะ auto แต่เพื่อความมั่นใจหรือบางเกมไม่มีเสียงหรืออะไรพวกนี้ให้เข้ามานะฮะคำว่า sound audio ถ้าเราเป็น HDMI ก็ HDMI auto นะครับ ไปเลย Enter แค่นี้ครับ เครื่องระบบรันเฮนก็เข้าเฮนก่อน แต่ถ้าเกมที่มันอยู่หน้าจอพวกนี้ สามารถเข้าได้เลยไม่ต้องรันเฮน แต่ถ้าตัวไหนที่มันอยู่ในมัลติแมน อย่างมันอยู่ตัวนี้เราก็ต้องรันเฮนก่อน กดเข้าไป แค่นี้ครับ รันเฮนแล้ว เข้าไปดูเกมในมัลติแมน เอ๊ะทำไมเกมน้อย ผมไปใส่หน้าจอไว้เยอะครับ ตัวอย่างผมเอา เลือกเกมดราก้อนบอลแล้วกัน กด X นะครับ ปุ่ม X ทุกเครื่องเป็นเหมือนกันหมด เวลาเข้าเกมต้องกดปุ่ม X มันจะกลับมาหน้านี้นะครับ เลื่อนขึ้นไปรูป CD เวลาเข้าก็ บางเครื่องก็ O บางเครื่องก็จะเป็น X แล้วแต่นะ เครื่อง ที่ได้ไป มันเป็นเครื่องที่เพิ่งจะติดตั้งเกมมาใหม่ ดังนั้นอาจจะมีการ install เพิ่มเติม ก็ช้าหน่อยเป็นครั้งแรก ออกจากเกมนะครับ ให้กด PS PS มันก็จะถามออกจากเกมไหมออก กดเลือกเยี่ยนนะฮะ ออกจากเกมแล้ว ต่อมาฟรีช็อป อยู่ตรงนี้นะครับ PKG เข้าไปโหลดเกม จะรู้ได้ไงเกมไหนของเพย์1เพย์2เพย์3ต้องคาดเดา โดยสังเกตขวามือ อย่าง 1942 ตัวเนี้ยผมคาดเดาว่าน่าจะเป็นของเกมเพย์1เพราะมัน100กว่าเมก อย่าง X2 ทีมอะไรนี่เขาเขียนว่า PS ก็เป็นของ Play 1อันไหนของ Play 2ตีไว้เลยครับ อย่าง อบอย ก็น่าจะเป็นของ Play 2 1.5 กิก ถึง 4 กิก เป็นเกมของ Play 2แน่นอน แล้วผมจะสาธิตการดาวน์โหลดสักหนึ่งเกมไฟล์เล็กๆแล้วกันนะ Art the อะไรเนี่ย PDS File Lab Zone USA เมื่อ ตัวนี้ ก็รอมันขึ้น1 ถึง 100พอดีทำงานพร้อมกันสองเครื่อง โหลดเสร็จแล้วผมขอออกเลยนะ โหลดเสร็จแล้ว เข้าไปที่ Package Manager PlayStation Network ที่โหลดมาเมื่อกี้นี้ เกมนี้ ARC ติดตั้ง ติดตั้งเสร็จแล้ว อยู่นี่ครับ ก็ ลุยได้เลยตัวนี้เป็นของ PSP ทั้งนั้น ยกตัวอย่างเข้าเกมขอลองอะไรดีอ่ะ Harvest Moon ของ PS2 แล้วกัน อันนี้ผมก็โหลดมานะ
มองพ่อ มองพ่อ
ก็ไปนั้นจบนะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ